โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีค่ะ อาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ย นอนหลับฝันดีหรือยังเนาะ
ครับ
อาจารย์ยอดนะคะ เซียนบุรีรัมย์ เมื่อวานนี้ลืมเขียนชื่ออาจารย์เนาะค่ะ พอความรีบร้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซีแฟนช่องโจพารวยนะคะ
ครับ
แนวทางวันนี้คือเป็นของรัฐบาลไทยของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์เนาะค่ะ ได้ข่าวว่าอาจารย์เพิ่นฝันดีแล้วเนาะค่ะ เอาอาจารย์บอกให้ เอฟ ซี ฟังแน่ค่ะ ฝันว่าอย่างไรเอ่ย
ครับสำหรับ ครับครับสำหรับ เอฟ ซี ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับแนวแนวทางอ่ารัฐบาลไทยเลขคำนวณนะครับแล้วก็เลขฝันได้มาแล้วครับก็งวดนี้หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับให้วิ่งรูดห้ากับสองบนและล่างครับ
วิ่งรูดเนาะค่ะ
ครับ
ห้ากับสองนะคะ
กับสอง
เน้นที่ตัวเน้นตัวไหนคะ
ครับ เน้นเน้นที่ห้าครับ
เน้นที่ห้าค่ะ
ครับอาทีนี้จับคู่สามตัวบนนะครับ
ค่ะ สามตัวบนค่ะ
ห้าครับหกศูนย์ห้า
มีหกศูนย์ห้าค่ะ
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดหนึ่งสี่ค่ะ
แล้วก็หกศูนย์สี่
หกศูนย์สี่ค่ะ
เน้นที่หกศูนย์ห้ากับเจ็ดหนึ่งสี่ครับ
ค่ะ เน้นที่หกศูนย์ห้าแล้วค่ะ
ครับ ครับเจ็ดหนึ่งสี่ครับ
ค่ะ ต่อค่ะ
ครับทีนี้จับคู่สองตัวซื้อได้ทั้งบนและล่างนะครับศูนย์ห้าหนึ่งสี่ครับ
ค่ะ ก็มีศูนย์ห้านะคะ ศูนย์ห้า
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ค่ะ
ครับ แล้วก็ศูนย์สี่
แล้วก็ศูนย์สี่ค่ะ
ครับก็เอ่อแนวในทางคำนวณมีแค่นี้แหละครับแล้วก็แถมเลขฝันอีกเม็ดเดียวครับ
ค่ะ ฝันว่ายังไงคะ ฝันว่ายังไงคะ
ฝันว่ามีคนเดินพูดเหมือนแต่ก่อนแหละเขาว่าเลขออกแล้วว่า สองหกเจ็ดครับ
อ๋อฝันว่าเลขออกเลยเด้อสองหกเจ็ดอย่างนี้บอกค่ะ
ครับแล้วก็หกเจ็ดเออไอ เลขคำนวณล่างพิเศษก็ยังไม่ได้ลง
คำนวณล่างพิเศษมันไม่ได้ลงเนาะค่ะเดี๋ยวก่อน
ครับครับอ่าอ่าจดไอไอสองหกเจ็ดก่อนครับกับหกเจ็ดนะ
ฝันเนาะค่ะเลขฝันเนาะ
อันนี้เลขฝันครับเลขฝันครับ
สองหกเจ็ดเนาะค่ะ
แล้วก็หกเจ็ดเลขฝัน
แล้วก็หกเจ็ดค่ะ
ครับสำหรับล่างพิเศษที่ชอบในใจที่เคยออกมานั้นมีหนึ่งสองกับสองสามครับ
อ้าวสองหกไม่เอาเหรอคะเลขฝัน
ก็ก็แล้วแต่เจ๊แต่ผมว่ายิ่งยิ่งยิ่งไงแยกก็ยิ่งเยอะอย่างนี้นะ
เนาะเออเอา ยิงแยก
ไอแต่เอฟ ซี ครับไปแยกเอาเองครับและล่างพิเศษหนึ่งสองสองสามครับ
อ่า เลขล่างเนาะค่ะ เลขล่างพิเศษนะคะ
ครับพิเศษ ต่อหนึ่งสองกับสองสามครับ
นะคะ เลขพิเศษล่างเนาะค่ะพิเศษล่างเดี๋ยวกันแบ่งกัน พิเศษล่าง พิเศษล่างเนาะค่ะ
ครับ
มีเลขอะไรนะคะ
หนึ่งสองครับวงกลมไว้เลยเน้นครับ
หนึ่งสองกับอะไรคะ
กับสองสามตัวกันครับ
กับสองสามนะคะ
ครับมีแค่นั้นเลยครับ
เน้นที่หนึ่งสองบ่ค่ะ
ครับ
เน้นที่หนึ่งสองเนาะค่ะ เลขพิเศษล่าง แนวทางความฝัน เดี๋ยวได้ค่ะ เอฟ ซี ของอาจารย์ยอดจินฝันแม่นอยู่ดีค่ะอาจารย์ยอดกันฝันว่ามีคนพูดว่าเลขออกแล้วเด้อ อันนี้คือค่อนข้างจะแม่นยำเนาะค่ะส่วนมากก็สิเห็นมาค่ะ พิเศษล่าง แนวทางความฝันเนาะค่ะ ความฝันนี่สองหกเจ็ดนี่เขาว่ายังไงนะคะพี่ยอดเลขเขาบอกว่ายังไงเนาะ
เขามีผู้ชายสองคนครับเดินตามกันแล้วคุยกันว่าเลขออกสองหกเจ็ด ได้ยินแค่นั้นแล้วก็ตื่นพอดีครับ
อ๋อผู้ชายคุยกัน
ครับ
เขาบอกเลขออกสองหกเจ็ด
ครับ
อืม
ผมก็เลยแยกให้สองหกเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดมีแค่นั้นเลยครับ
หกเจ็ดเนาะค่ะก็ตัดเอาน้ำค่ะ ตัดเอากันจะมีสองหกนะคะ สองหก แล้วก็สองเจ็ดเขียนในเพื่อนรถ อย่าลืมอย่าลืมหกเป็นเก้าอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ครับ เขาอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
สองหกเจ็ดหรือสองเก้าเจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
กันมานั่นก็จะเป็นสองเก้าเจ็ด กลับหกเป็นเก้าน้ำค่ะ
ครับคือว่าให้ เอฟ ซี เขาไปพิจารณาตัดเอาเองจะตัดให้เยอะเขาจะว่าอะไรเยอะเลยอีกเลย
เนาะ
<laughs> ครับบางคนเขาก็ว่างั้นเลย
ตัดเยอะก็ว่าเยอะ <laughs> ตัดน้อยก็ว่าน้อยมันบ่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแอดตรวจดูก่อนเนาะค่ะ แอดตรวจดูก่อนเด้อ แนวทางประมาณฝนตกไหมคะทางโน้นน่ะ
โอ้ร้อนนะเลยครับไม่เห็นตกสักทีเลยมีแต่ร้อนจัดเลย
เอ้าหรอคะ โอ้
ครับ
กรุงเทพตกตกอยู่นะคะพี่ยอดตกเป็นย่อมหญ้าอยู่
อ๋อครับก็ยังดี
ค่ะ เอา โชว์ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเบิ่งก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่ เนาะค่ะเดี๋ยวเด้อขยายจักหน่อยขยายกันสิอ่ะ แนวทางของอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์คันพูดผิดแย้งเด้อค่ะอาจารย์เด้อ พูดผิดแย้งด้วยนะคะแนวทางหนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดแนวทางรัฐบาลไทยนะคะวิ่งรูดไปที่ห้ากับสองเน้นที่ห้าเด้อค่ะ
ครับ
เน้นที่เลขห้าเนาะค่ะ บัตรไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ แล้วก็สามตัวมีหกศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่งสี่ หกศูนย์สี่นะคะเน้นที่หกศูนย์ห้ากับเจ็ดหนึ่งสี่เนาะค่ะ ส่วนสองตัวอ้าวสองตัวยังไม่เน้นเลยค่ะศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สี่ค่ะเน้นตัวไหนคะ
เน้นหนึ่งสี่กับศูนย์ห้าครับ
เน้นที่หนึ่งสี่เน้นที่ศูนย์ห้าเนาะค่ะ
ครับ
กับหนึ่งสี่เนาะค่ะ
ครับ ศูนย์สี่ตัวกันครับ
จ้ะ หนึ่งสี่เน้นไปสองตัวแล้วล่ะขีดไปแล้ว <laughs> ส่วนส่วนสองตัวมีศูนย์ห้าหนึ่งสี่กับศูนย์สี่เนาะค่ะเน้นที่ศูนย์ห้ากับหนึ่งสี่เนาะค่ะโอ้ยเลขมักนำอยู่เด้องวดนี้
ครับ
เลขมักเลยหนึ่งทั้งสองตัวแอดชอบอยู่ศูนย์ห้ากับหนึ่งสี่เนาะค่ะ อันนี้ แล้วก็มีเลขพิเศษล่างเนาะค่ะพิเศษล่างมีหนึ่งสองกับสองสามเนาะค่ะ ก็อาจารย์ยอดเน้นให้ที่หนึ่งสองเนาะค่ะพิเศษล่างเนาะ แล้วก็เลขความฝันค่ะมีเลขแนวทางความฝันว่าเดินไปบอกค่ะพี่ยอดเดินไป
ครับ มีมีมีผู้ชายเดินครับมีผู้ชายเลยเดินคุยกันครับ
อ๋อผู้ชายเดินคุยกันกี่คนคะ
สองคนครับ
สองคนนะคะ ผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าเลขออกสองหกเจ็ดเหรอคะ
ครับผู้ชายคนหนึ่งว่าเลขออกแล้วสองหกเจ็ดว่างี้
โอ้แต่สองตัวเขาไม่ให้มาใช่ไหม
ครับเลยผมก็แยกให้หกเจ็ดไปเลย
ตื่น อ๋อสองหกเจ็ดมีหกเจ็ดแล้วค่ะพี่ยอดแยกมาที่หกเจ็ดนะคะแต่สองหกสองเจ็ดนี่แอดเขียนให้เองแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็สองเก้าเจ็ดกลัวหกเป็นเก้าแอดก็เลยเขียนสองเก้าเจ็ดไว้นำค่ะ เนาะ เผื่อคนที่ชอบก็ตามเนาะค่ะคนที่ไม่ชอบก็เอาเฉพาะเลขที่อาจารย์ยอดบอกเนาะค่ะถ้าถ้าแนวนัยยะแบบนี้เลขค่อนข้างจะเข้าดีเนาะค่ะ ได้ค่อนข้างจะเข้าดีบางที่ความฝันก็ไปออก อ่าธกสหรือออมสินเนาะค่ะของของอาจารย์ยอดเนี่ยบางครั้งก็เอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะ ข้ามโค้งไปฟังเล่าก่อนก็ได้ค่ะ นัยยะปกติก็สังเกตมากก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ แคปเบิ้งนะคะแคปไปเบิ้งค่ะ เอฟ ซี ค่ะเอา แนวทางของอาจารย์ยอดเนาะค่ะ พี่ยอดอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะพี่
ครับ ครับก็อาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับแนวทางคำนวณแล้วก็ ความฝันของวันที่ หนึ่งเมษายนปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านใดที่ได้ติดตามแล้วก็ ช่องโจพารวยแล้วก็ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับนะครับต่อทั้งเด็กแฝดนะเพื่อก็ขอให้โชคดีกับแนวทางแล้วก็ คำนวณของเด็กแฝดความฝันของเด็กแฝดด้วยนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี จงสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดให้ได้ตามใจคิดนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีในวันที่หนึ่ง ขอให้ร่ำรวย ยกช่องรวยๆเฮงๆกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบคุณอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์มากๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางคำนวณและความฝันมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี แฟนช่องผ่านทางช่องโจพารวยเนาะค่ะขออาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆมันๆรวยๆค่ะอาจารย์กราบขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะขอกราบขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะสำหรับอาจารย์ท่านไหนเนาะค่ะจะแบ่งปันแนวทางผ่านทางช่องโจพารวยก็โทรมาได้เนาะค่ะ แอดยินดีรับทุกสายค่ะยินดีที่จะอ่า ถ้ามีแนวทางแอดก็จะให้แอดลงแนวทางให้แอดก็พร้อมยินดีนะคะยินดีรับเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ หรือลาวพัฒนาเด็ดๆที่เข้าดีๆเด็ดๆก็ส่งมาให้แอดได้เลยเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆมันๆรวยๆค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องน้ำแดงเด้อค่ะเด้อและขอกราบขอบพระคุณสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมันเฮงๆปังๆรวยๆไปกับแนวทางอาจารย์ยอดเซียนบุรีรัมย์ในวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนี้เด้อค่ะให้ถือเลขถือให้ถือรัฐบาลไทยเนาะค่ะลอตเตอรี่สลากกินแบ่งเนาะค่ะ บ่ว่าสิหยิบจับตัวไหน ไปแนวทางใดก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆมันๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ